สวัสดีครับ วันนี้น้องผ้าไหมมาเดินช้อปปิ้งหาซื้อเสื้อผ้ากับแม่นะครับ เนี่ยมาที่เซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี ตอนนี้เดินตามแม่นะครับ ได้อะไรอะลูก เอามาดูสิลูกได้อะไรคะ เอามาให้พ่อดูสิ มันใหญ่ไปลูกหนูใส่ไม่ได้หรอก ให้แม่เลือกก่อนลูก วางไว้ที่เดิมวางไว้ที่เดิม ได้ไหมโอ้โหคุณนายผ้าไหม อะไรลูกที่แขนหนูอะลูก หืม ได้ไหมคะ เลือกได้ไหม
อันนี้ก็เป็นเด็กโต
ได้ไหมคะลูกคู่ไหนหนูชอบเหรอคะ โอ้คู่นี้เอาไปวางไว้ที่เดิมก่อนมันใหญ่ไปลูก มาใหญ่ไปไปเดินตามแม่เดินตามแม่ไป มันใหญ่ไปอะลูก โอ้ ไหนหนูจะเอาคู่ไหนครับลูกเล็กๆอะลูก ไปเดิน ที่เกาหลีอะลูกหนูจะได้อีกคู่หนึ่งนะคะ โอ้โหวันนี้น้องผ้าไหมได้ของ ได้เสื้อผ้าอะไรใช่ไหมลูกชอบไหมลูก ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินเดี๋ยวชนพ่อ ไปแม่อยู่โน่นลูกแม่อยู่โน่นแม่อยู่โน่น
ไล่
ได้อะไรอะลูก เสื้อสวยๆนะลูกนะ โอเคไหม
ท่านอะไรบวชสดิ
พาเดินไปหาแม่ เผื่อได้เพิ่มนะลูกนะ เออเดินไปได้ ตามมานี่ลูกมาตามแม่มา ได้หมดได้อีกไหมลูก ดูรองเท้าสิลูกดูรองเท้าสิคะ พอดีมาเจอรองเท้าอีกนะครับ รองเท้า ใส่ได้ไหมอะลูก ดูที่แม่ใส่ได้ไหม ลองสวมดูลองสวมเลยมันใหญ่ไปได้นะ เอาไหมผ้าไหมลองทดสอบลองใส่ดูสิลูก ได้ไหมลูก ได้พอดีไหมลูกโอ้รวมไปแม่ ใช่
นี่เขาต้องคู่นี้นี่
ลองอีกทีที่ลูกคู่ไหนคะ
นี่ใหม่คู่นี้ลูก
ใส่ได้ไหมลองดูลูก
ใส่นี่เอารองเท้าใส่
เท้าเดียวลูกขาขวาพอ ยังใหญ่อยู่นั่นนะแม่ดูสิ
ใส่ได้ไหมลูก ใหญ่ไป
ใหญ่ไปลูกมันยังไม่มีเท้าเขาสำหรับเขาได้เนี่ย